สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์สุนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายในเรื่องของระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการบัญชีเงินราชการพ.ศ. 2555 หรือที่เราเรียก ย่อๆว่ารบช. 55 นะคะ เคยได้ยินนะคะรบช. 55 นะคะ ในรบช. 55 นี้นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 16 หน้านะคะ ไปอ่านกันมาแล้วใช่ไหมคะ อาจารย์ได้ โหลดไฟล์พวกนี้นะคะไว้ใน ห้องเรียนไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ PowerPoint นะคะ ไปอ่านกันมาแล้วนะ อ่านแล้วเข้าใจ หรือไม่นะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะ หรือจะให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ บางคนเนี่ยไม่เคยจัดทำบัญชีเงินราชการมาก่อนเลยนะคะ ตัวรบช. 5 ก็ไม่เคยอ่านเลย เพิ่งจะมาอ่านตอนที่มาเรียนนี่แหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หรือขยายความเพิ่มเติมนะคะ จากที่เราได้อ่านแล้วนะคะ บางคนอ่านแล้วเอ้ยมันคืออะไรไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็เป็นกฎหมาย บางอย่างเนี่ยอาจจะต้องมีการขยายความนะคะ คนที่ไม่เคยทำบัญชีมาก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องงงๆหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ถามว่ามันยากไหมไม่ได้ยากนะคะ เรียนบัญชีเงินราชการเนี่ยง่ายมากเลยไม่ยากนะคะ ถ้าเราเข้าใจนะ แล้วก็ใส่ใจนะ ทีนี้นะคะในตัวรบช. 55 เนี่ย มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 10 หมวดนะคะ ในเนื้อหาสาระของระเบียบนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 หมวดนะ อ่านกันจบแล้วนะคะ อาจารย์ย้ำอีกทีนะ อ่านกันจบแล้วนะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่อ่านเลย กรุณากลับไปอ่านนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะคะ เพราะถ้าคุณไม่อ่านเนี่ยรับรองได้เลย คุณจะไปเปิดหาเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่หน้าไหนนะคะ เพราะอาจารย์จะไม่เรียงหมวดเวลาถามคำถามนะคะ เรียนกับอาจารย์สุเนี่ยทุกคนจะต้องอ่านแล้วทำการบ้านมาล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครไม่อ่านเนี่ยนะคะ ก็จะยากสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับวิชานี้นะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ บัญชีตามรบช. 5 หมายความว่า บัญชีตามรบช.5 หมายความว่าสมุดบันทึกรายการขั้นต้น และสมุดบันทึกรายการขั้นปลายรวมทั้งงบทดลองและรายงานการเงินซึ่งเป็นเอกสารที่จัดทำต่อเนื่องมาจากสมุดบันทึกรายการขั้นต้นและสมุดบันทึกขั้นปลายด้วยนะ ตัวนี้อาจารย์ขอขยายความนิดนึงนะคะสมุดบันทึกรายการขั้นต้นนะคะประกอบไปด้วยสมุดรายวันเงินรับสมุดรายวันเงินจ่ายแล้วก็สมุดรายวันทั่วไปนะคะ สมุดบันทึกรายการขั้นปลายประกอบไปด้วยบัญชีแยกประเภททั่วไป ทะเบียนและบัญชีย่อยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาพของบัญชีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรบช.5 นะคะ ถ้าพูดถึงบัญชีนะคะก็ให้เข้าใจเลยนะคะว่าบัญชีนั้นประกอบไปด้วยสมุดบันทึกรายการขั้นต้นนะคะซึ่งมีทั้ง สมุดรายวันเงินรับสมุดรายวันเงินจ่ายสมุดรายวันทั่วไปนะคะ สมุดบันทึกรายการขั้นปลายก็จะมีทั้งบัญชีแยกประเภททั่วไป นะคะมีทะเบียนมีบัญชีย่อยนะคะ รวมทั้งงบทดลองแล้วก็รายงานการเงินด้วยนะคะอันนี้ถึงจะถือว่าเป็นบัญชีตามที่รบช.5 ได้กล่าวไว้นะ ในแบบของบัญชีนะคะ เราจะใช้เรียกแบบย่อๆว่าบช.นะคะในแต่ละบช.ก็จะมีหมายเลขกำกับไว้นะคะยกตัวอย่างเช่นบช.3 สมุดรายวันเงินรับบช.4 สมุดรายวันเงินจ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาอีกความหมายหนึ่งนะคะก็คือคำว่าเงินนะคะในรบช.5 หมายความว่าเงินตราที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายและให้หมายความรวมถึงเอกสารการเงินซึ่งมีมูลค่าเป็นเงินเช่นเช็ครับธนาณัตินะคะ เมื่อนักเรียนได้รับเช็ครับธนาณัติมาเนี่ยถือว่า เอกสารเหล่านี้เป็นเงินนะคะถึงแม้เราจะเห็นว่าเช็คเป็นกระดาษธนาณัติเป็นกระดาษแต่ว่าเขามีมูลค่าเป็นเงินนะคะอันนี้คือตามความหมายของรบช.5 นะคะของคำว่าเงินนะ ถัดมา คำว่าเงินราชการนะคะตามความหมายของรบช.5 หมายความว่าเงินซึ่งเป็นของทางราชการไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณเงินนอกงบประมาณหรือรายได้แผ่นดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่านักเรียนจะรับมาเฉพาะเงินนอกงบประมาณ รายได้แผ่นดินหรือเงินงบประมาณ เมื่อรับมาแล้วหรือจ่ายไปแล้วจะต้องมีการบันทึกบัญชีหรือจัดทำบัญชีตามที่รบช.5 กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะหน่วยไหนที่มีการเบิกจ่ายเงินราชการจะต้องมีการจัดทำบัญชีเงินราชการตามที่รบช.5 กำหนดนะคะ ถัดมาการบัญชีเงินราชการนะคะ ในรบช.5 หมายความว่าการบันทึกรายการการจัดทำงบทดลองและรายงานเกี่ยวกับเงินราชการในบัญชี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการพูดคำว่า ลอง จัดทำบัญชีเงินราชการซินะคะหรือการบัญชีเงินราชการเนี่ยนะคะหมายถึงเป็นการบันทึกรายการการจัดทำงบสำรองและก็รายงานเกี่ยวกับเงินราชการในบัญชีนะคะ สุดท้ายนะคะคำว่าระบบนะคะ คำว่าระบบตามความหมายของรบช.5 หมายความว่า ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือเราเรียกกันย่อๆว่า GFMIS นั่นแหละนะคะ หรือระบบอื่นใดซึ่งทางกระทรวงการคลังกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครพูดว่า จัดทำบัญชีในระบบนะคะอันนั้นให้ถือเป็นเรื่องของ GFMIS นะคะซึ่งตอนนี้ ในส่วนของทบเนี่ยเรามีการจัดทำบัญชี2รูปแบบก็คือการจัดทำบัญชีด้วยมือกับการจัดทำบัญชีด้วยระบบนะคะดังนั้นเนี่ยคนไหนที่ไม่เคยทำบัญชีมาก่อนเลยถ้าเขาพูดถึงเรื่องของบัญชีในระบบก็คือในระบบ GFMIS นะคะถ้าบัญชีมือก็คือจะต้องมีการบันทึกบัญชีด้วยมือนะคะโดยการจัดทำขึ้นมา ในส่วนของหน่วยนั้นๆนะคะ